5 ข้อปฏิบัตินะคะ แก้ท้องผูกในผู้ป่วยโรคไต ก็ผู้ป่วยโรคไตหลายท่านนะคะ มีปัญหาท้องผูก แล้วก็สอบถามรดาเข้ามานะคะว่าทำยังไงดี เพราะว่าคือเมื่อมีปัญหาท้องผูกอะค่ะ ก็มันก็อึดอัดเนาะเราก็ถามว่าซื้อยามาทานจะดีไหมนะคะ วันนี้เราก็เอา 5 ข้อนี้นะคะ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่ หรือว่าเป็นผู้ป่วยไตเสื่อมเองนะคะ ลองนำ5ข้อนี้ไปปฏิบัติดูก่อนที่จะทานยานะคะ เพราะว่าถ้าเราจะทานยาระบายเนี่ยก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยไม่ควรจะซื้อยาทานเองค่ะเนาะก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวลองฟังรดาดูก่อน แล้วก็เอา5ข้อนี้ไปปฏิบัติก่อนแล้วกันนะคะเนาะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการ แก้เรื่องปัญหาท้องผูกนะคะรดาเกริ่นให้กับเพื่อนๆนิดนึงว่าผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังนะคะโรคไตในที่นี้รดาหมายถึงว่าเป็นไตวายเรื้อรังเนาะไม่ใช่เป็นโรคไตอื่นๆนะคะ เพราะว่าโรคไตเนี่ย มีหลายแบบนะคะ แต่ว่าที่รดาดูแลอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นไตวายเรื้อรัง เพราะว่าจะมาจาก โรคประจำตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยอันดับ1แล้วก็ความดันโลหิตอันดับ2นะคะ ก็ทั้งเบาหวานและความดันก็เป็นสาเหตุของไตวายเรื้อรังค่ะ เพราะนั้นโรคไตที่เราพูดถึงนี้นะคะ ก็จะเป็นไตวายเรื้อรังทีนี้ไตวายเรื้อรังมีกี่ระยะนะคะไตวายเรื้อรังมีอยู่5ระยะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่าไตวายระยะสุดท้ายนะคะก็คือระยะที่5แล้ว โดยที่คุณหมอก็จะแบ่งเป็น5ระยะเนี่ยจากค่า GFR ค่ะ คนปกตินะคะค่า GFR จะอยู่ที่100ถึง120 ถ้าเกิดว่าไตเสื่อมนะคะ ในระยะที่1เนี่ยก็ค่า GFR นะคะจะมากกว่า 90 เล็กน้อย 91 92 แบบนี้นะคะ ถ้าไตเสื่อมระยะที่2เนี่ยก็คือ GFR จะน้อยกว่า 90 แล้วค่ะไตเสื่อมระยะที่3คือ GFR จะน้อยกว่า 60 ก็ในทางแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ถ้าค่า GFR น้อยกว่า 60 คุณหมอก็จะถือว่าเป็นไตเสื่อม แต่ว่าถ้าค่ายังมากกว่า 60 แล้วยังไม่มีพวกโปรตีนรั่ว ยังไม่มีโปรตีนรั่ว หรือว่ายังไม่มีอาการผิดปกติ คุณหมอก็จะไม่ได้บอกอะไรนะคะ ว่าค่าไตอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะบอกแค่ว่าค่าปกตินะแบบนี้เนาะ ทีนี้มาถึงระยะที่4นะคะ GFR ก็จะน้อยกว่า 30 แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ระยะที่5 GFR จะน้อยกว่า 15 ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะที่เข้ามาปรึกษาระดาก็จะอยู่ที่ระยะที่4ที่5 เพราะว่าอาการจะเยอะแล้วเนาะมีอาการเยอะมากๆแล้วนะคะ ถึงจะทราบแล้วก็หาตัวช่วยเนาะแล้วก็หาคนที่ พี่ปรึกษาเพื่อที่จะดูว่าจะดูแลตัวเองยังไงให้ค่าไตนะคะกลับคืนมา เพราะว่าในทางการแพทย์นะคะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยโรคไตหรือว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยไม่มียารักษานะคะหมอก็จะรักษาตามอาการเช่น ความดันโลหิตสูงก็ให้ยาลดความดัน แล้วก็ ถ้าเลือดจางก็ให้ยาเพิ่มเลือดแบบนี้นะคะปัสสาวะไม่ออกก็ให้ยาขับปัสสาวะแบบนี้เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตวายเรื้อรังเนี่ยก็จะได้ยามาค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะพอได้ยามาเยอะๆเนี่ยรวมถึงกับการคุมอาหารด้วยนะคะก็จะทำให้บางท่านมีอาการท้องผูกได้นะคะมีการท้องผูกได้เพราะว่ายาบางตัวมีผลต่อเรื่องของการขับถ่ายระบบลำไส้แบบนี้หรือบางท่านนะคะถ้ามีโรคร่วมหรือว่ามีอาการแทรกซ้อนด้วยเนี่ยก็จะทำให้ได้รับยาพวกยาปฏิชีวนะยาแก้อักเสบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อแบบนี้เขาทำให้ แบคทีเรียในลำไส้ของเราอะค่ะแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยตายไปด้วยนะคะเพราะว่า ยาฆ่าเชื้อเนี่ยเขาไปฆ่าเชื้อใช่ไหมคะรวมถึงเขาไม่รู้แล้วค่ะว่า เป็นเชื้อดีหรือเชื้อไม่ดีเขาจะฆ่าหมดเลยก็จะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้เพิ่มเข้ามาอีกสำหรับท่านที่ได้รับยาฆ่าเชื้อนะคะยาปฏิชีวนะยาแก้อักเสบกลุ่มนี้นะคะก็จะมีผลต่อระบบลำไส้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเพราะว่ามีการจำกัดการทานอาหารนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผักแล้วก็ผลไม้ว่าในระยะที่5เนี่ยส่วนใหญ่นี้ผลไม้ก็จะถูกจำกัดค่อนข้างเยอะแล้วก็ผักเนี่ยที่มีกากใยที่เราเคยได้ทานเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็ถูกจำกัดเข้าไปอีกเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของเกลือแร่นะคะที่ชื่อว่าโพแทสเซียมถ้าทานมากไปก็โพแทสเซียมอาจจะเกินได้นะคะคุณหมอก็จะจำกัดว่าให้ทานเฉพาะผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะก็ตัวเลือกก็จะน้อยลงใช่ไหมคะผักที่ชอบอยู่เนี้ยก็จะไม่ได้ทานแบบนี้ค่ะก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของท้องผูกมาได้นะก็เราก็จะมีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะอยู่5ข้อว่าควรจะทำยังไงบ้างถ้าเกิดอาการท้องผูกเกิดขึ้นนะคะมาดูข้อแรกกันเลยค่ะข้อแรกก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอเนี่ยผู้ป่วยไตเสื่อมส่วนใหญ่นะคะก็ จะกลัวเรื่องของบวมเนาะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะได้รับคำแนะนำจากคุณหมอมาว่าให้ดื่มน้ำน้อยๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายังไม่บวมนะคะผู้ป่วยยังไม่มีบวมหรือว่ายังปัสสาวะได้อยู่นะคะท่านก็ยังทานยังดื่มน้ำได้อยู่นะคะเหมือนคนปกติส่วนบางท่านเนี่ยถ้าไม่มั่นใจนะคะในระยะ 1-3 ก่อนในระยะ1นะคะ 1-3B เนี่ย 1-3A เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันไม่มีอาการบวมอยู่แล้วก็จะดื่มน้ำได้ปกติเลยนะคะคำว่าดื่มน้ำปกติเนี่ยเอาคิดง่ายๆเลยนะคะบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัมคูณ33แบบนี้ออกมาเป็นซีซีอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะคิดง่ายๆว่าน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวทุกๆน้ำหนักตัว 25 กิโลกรัมเนี่ยก็ดื่มน้ำได้1ลิตรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะก็ให้ดื่มแบบนี้นะคะหรือบางท่านก็จะได้ยินว่าดื่มน้ำวันละ8แก้วแบบนี้เพราะฉะนั้นในระยะ 1-3 เนี่ยก็ยังดื่มได้ปกติอยู่อันนี้ไม่ต้องคุมนะคะแต่ถ้า 3B ขึ้นไป 3B 4 5แต่ถ้ามีอาการบวมแล้วแบบนี้ค่ะก็จะต้องคุมการดื่มน้ำนะคะอาจจะดูจากการที่เราปัสสาวะออกแต่ละวันเนี่ยค่ะลองตวงดูนะคะลองตวงปัสสาวะดูก็คือตั้งแต่ตื่นนอนเนาะตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ยท่านปัสสาวะได้เท่าไหร่อย่างเช่นปัสสาวะได้1ลิตรนะคะ1ลิตรนั่นหมายถึงว่าท่านทำสัก3วันเนาะทำสัก3วันแล้วก็หาค่าเฉลี่ยดูพอเฉลี่ยออกมาปุ๊บแล้วท่านสามารถดื่มน้ำได้1ลิตรนะ1ลิตรนะคะนั่นหมายถึงว่าท่าน เฉลี่ยมาแล้วฉี่ได้เนาะปัสสาวะได้เนี่ย1ลิตรนั่นหมายถึงว่าท่านก็คือดื่มน้ำไม่ว่าจะเป็นดื่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำแกงน้ำซุปแบบนี้นะคะได้เท่ากับ1ลิตรบวกกับ500 ซีซีก็คือลิตรครึ่งแบบนี้นะคะหรือบางท่านฉี่หรือว่าปัสสาวะเนี่ยน้อยแล้วอย่างเช่นปัสสาวะได้500 ซีซีท่านก็จะดื่มน้ำรวมถึงน้ำซุปน้ำแกงเนี่ยได้1ลิตรแบบนี้นะคะนี่คือตัวอย่างนะเพราะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมที่ระยะ4ระยะ5บางท่านที่ว่าฉี่ได้ปกติเลยแบบนี้นะคะฉี่ได้ปกติเลยก็ ลองตวงฉี่ดูนะคะลองตวงปัสสาวะดูเพราะว่า คือบางทีคุณหมอบอกเผื่อไว้แต่ถ้าเราไม่ดื่มน้ำเลยจำกัดไปก่อนเนี้ยค่ะบางท่านก็คือไตก็จะทำงานหนักเหมือนกันค่ะไตก็จะทำงานหนักไปอีกนะคะเพราะว่าจริงๆเราฉี่ได้แต่เราไม่ดื่มน้ำแบบนี้ค่ะคือกลัวเนาะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้หลักการนี้ได้นะคะเพราะว่าก็เป็นหลักการที่ถูกต้องแต่ว่าคุณหมออาจจะไม่มีเวลาอธิบายให้กับผู้ป่วยทุกท่านแบบนี้นะคะลองดูนะคะว่าท่านที่ อยู่ในความดูแลของท่านเนี่ยยังมีปัสสาวะอยู่หรือเปล่านะคะก็สามารถที่จะดื่มน้ำได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกนี้นะคะข้อแรกเนี่ยที่จะเจอปัญหาคือว่าไม่กล้าดื่มน้ำเพราะฉะนั้นลองดูเลยนะคะว่าถ้ายังมีปัสสาวะอยู่ยังมีฉี่อยู่นี่แหละก็ลองตวงดูก็ท่านก็สามารถที่จะดื่มน้ำได้เท่ากับจะปริมาณปัสสาวะที่ออกมาบวกกับ500 ซีซีนั่นเองนะคะต่อไปที่2ข้อที่2นะคะคือออกกำลังกายเบาๆออกกำลังกายเบาๆของผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยก็เดินนะคะแค่เดินก็พอได้แล้วละค่ะหรือว่าขยับตัวเนาะให้ลำไส้เนี่ย มีการ เขาเรียกว่ามีการขยับตัวบ้างเนี้ยค่ะหรือว่าถ้าจะทำโยคะนะคะเขาจะมีท่าเดี๋ยวไว้ระดามาแชร์อีกทีนึงนะคะเหมือนบิดตัวให้เยอะหน่อยบิดตัวแล้วก็ให้ลำไส้เนี่ยค่ะเหมือนกับว่าขยับไปมาได้แบบนี้นะคะให้ลำไส้ขยับไปมาแล้วก็มีการเคลื่อนไหวอันนี้ลองทำดูก็จะทำให้ระบบขับถ่ายนะคะดีขึ้นนั่นเองค่ะนี่มาถึงข้อที่3ข้อที่3ฝึกขับถ่ายเป็นเวลานะคะถ้า ก่อน7โมงได้จะดีเลยนะคะก็ไม่ควรเกิน8โมงเพราะว่าระหว่างตี 5ถึง7โมงอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นเวลาของลำไส้ค่ะลำไส้ใหญ่นะคะก็ ถ้าเราขับถ่ายได้ช่วงนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะคือตื่นมาอาจจะมีการดื่มน้ำอุ่นนะคะสักแก้ว2แก้วก็อาจจะช่วยเรื่องของ การขับถ่ายในตอนเช้าให้ดีขึ้นนะคะถ้าเราสามารถที่จะขับถ่ายเวลานี้ได้คือทุกวันทุกวันเป็นเวลาแบบนี้ค่ะคือลำไส้เราก็เหมือนร่างกายเราก็จะเรียนรู้นะคะว่าถึงเวลาที่จะขับถ่ายแล้วแบบนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะลองนวดดูนะคะนวดที่ท้องดูอะค่ะทั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนได้เลยโดยนวดรอบๆสะดือเนี่ยแหละค่ะนวด ตามเข็มนาฬิกาเนาะลองนวดไปสัก5นาที10นาทีอันนี้ก็ช่วยกระตุ้นลำไส้ได้เหมือนกันนะคะข้อที่4นะคะการอาหารที่มีกากใยก็คือผักแล้วก็ผลไม้นี่แหละค่ะโดยที่ วิธีการทานนะคะวิธีการทานผักของผู้ป่วยไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยถ้าเป็นระยะ1ถึง 3A เนี่ยท่านก็ยังทานได้ปกติอยู่เพราะว่า โดยทั่วไปแล้วค่าโพแทสเซียมก็จะไม่เกินแต่พอ 3B ขึ้นไปเนี่ย 3B ก็ต้องระมัดระวังแล้วล่ะค่ะแล้วก็ต้องมีผลตรวจเลือดแต่ว่า 3B 4 5 ท่านไปตรวจเลือดแล้วค่าโพแทสเซียมท่านยังค่อนต่ำอยู่ก็คือยังไม่มีความเสี่ยงท่านก็สามารถทานผักได้นะคะหรือว่าบางท่านน่ะถ้ากลัวเนาะกลัวว่ามันจะเกินอยากทานผักสีเข้มๆที่มีโพแทสเซียมสูงเราก็มีเทคนิคอีกละค่ะว่าให้เอาผักนะคะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ลวกเอาน้ำทิ้งก่อนที่จะมาทำอาหารแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะลดปริมาณโพแทสเซียมไปได้เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในส่วนของผู้ป่วยไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรังว่าท่านจะทานผักไม่ได้นะคะถ้ารู้ผลเลือดเนี่ยก็จะรู้เลยละค่ะว่าเราอาจจะทานได้มากน้อยแค่ไหนแต่ในส่วนของผลไม้เนี่ยอาจจะถูกงดเป็นลำดับแรกๆถ้าเรามีค่าโพแทสเซียมเนี่ยค่อนสูงแล้วนะคะถ้าค่อนสูงแล้วเนี่ยงดผลไม้ไปก่อนแล้วก็ทานผักช่วยแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าข้างท่านดูปลอดภัยมากเลยผลไม้ก็ทานได้บ้างนะคะประมาณ1ส่วนต่อวันเท่านั้น1ส่วนแล้วก็1อย่างนะคะต่อวันก็เลือกเอาคำว่า1ส่วนเนี่ยก็คือไม่ได้ทานเยอะเลยนะคะ1ส่วนก็เหมือนว่าจานกาแฟนี่แหละค่ะจานกาแฟเล็กๆนี้นะคะแล้วก็อย่างเช่นแอปเปิลใช่ไหมคะหั่นแล้วก็เรียงบนจานกาแฟ4 3 4 ชิ้นแบบนี้นะคะก็ให้ครอบคลุมด้วยหรือว่าบางท่านนะคะถ้าไตวายระยะสุดท้ายแล้วบางท่านหมอบอกว่าให้งดหมอบอกว่าให้ ให้งดผลไม้ก็มีนะคะเพราะผลไม้จะถูกจำกัดก่อนผักนะคะนั้นยังไงท่านก็สามารถที่จะทานผักได้อยู่เพื่อเพิ่มกากใยนั่นเองค่ะนี่มาถึงข้อที่5นะคะข้อที่5นี่ไม่เครียดค่ะไม่เครียดเนี่ยเข้าใจนะคะว่าอาจจะทำยากสำหรับทุกท่านนะคะแต่ว่าถ้าเราเครียดแล้วเนี่ยก็ส่งผลต่อระบบลำไส้เหมือนกันก็เราสามารถที่จะคลายเครียดได้ด้วยการที่ หากิจกรรมทำแบบนี้ค่ะอาจจะมีปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างให้เราไม่คิด ในโรคที่เราเป็นหรือว่าคิดซ้ำๆแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าจิตใจเริ่มสงบขึ้นก็สามารถที่จะใช้สมาธินะคะทำสมาธิได้วันละ10 นาทีก็ได้แล้วเหมือนกันค่ะเนาะยังไงเพื่อนๆลองนะ5ข้อนี้ไปลองปฏิบัติดูก่อนนะคะก่อนที่จะนึกถึงยาระบายนะคะยาระบายขอให้เป็นตัวเลือกสุดท้ายเพราะว่าถ้าเราทานยาระบายไปเนี่ยเหมือนกับว่า คือลำไส้เราก็จะชินกับการที่ว่าต้องได้ยาถึงจะมีการขับถ่ายแบบนี้นะคะวันนี้นะคะก็ระดานำเทคนิคดีๆนะคะมาให้กับเพื่อนๆในส่วนของที่มีอาการท้องผูกอยู่เนาะที่เป็นไตวายเรื้อรังโดยเฉพาะระยะที่4ที่5ที่จำกัดการทานมากๆแล้วนะคะลองนำไปปฏิบัติดูเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ทานสารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทอยู่ระดาก็อยากให้ทานต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะได้เห็นค่าไตขยับขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะแต่เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักอูมิกับฮาร์ทก็สามารถสอบถามระดาเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line ID @gelbyrada ระดายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะหรือว่าท่านไหนที่มีคำถามเรื่องอาหารว่าควรจะทานยังไงเพราะแต่ละท่านทานไม่เหมือนกันนะคะนอกจากทำไมถึงทานไม่เหมือนกันก็คือมีโรคร่วมไม่เหมือนกันนะคะไตเนาะค่าไตไม่เหมือนกันโรคร่วมไม่เหมือนกันแล้วก็น้ำหนักส่วนสูงเนี้ยค่ะก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้นแต่ละท่านก็ต้องทานได้ต่างกันอยู่แล้วเนาะท่านไหนที่คิดว่าทานยังไงเรามีโรคประจำตัวแบบนี้แล้วก็มีไตวายด้วยนะคะไตวายเรื้อรังอยู่ด้วยก็ให้ดูว่าท่านเป็นระยะที่เท่าไหร่ก็สามารถที่จะให้ข้อมูลเข้ามานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราช่วยดูให้ว่าท่านจะทานอาหารได้แบบไหนนอกจากพวกผักผลไม้ก็จะมีพวกโปรตีนแบบนี้ค่ะก็ทานโปรตีนยังไงให้เหมาะสมกับแต่ละท่านแบบนี้นะคะทายเข้ามาได้นะคะที่ Line ID @gelbyrada